อีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันนะฮะจะอยู่ในซีรีส์ ที ซี เอ็กซ์ Full Feature List นะครับซึ่งหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือ Enterprise Feature นะครับส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกี่ยวกับ Smart Life ก่อนนะครับ Smart Life เราเป็น ที ซี เอ็กซ์ Titanium Partner ของ สาม ซี เอ็กซ์ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ โดย สอง ปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เราได้รับรางวัล ที ซี เอ็กซ์ Partner อันดับหนึ่งของเอเชีย สอง ปีซ้อนนะครับ ซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากมาใช้บริการ สาม ซี เอ็กซ์ กับ Smart Life ท่านจะได้รับบริการจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ เราไปดูกันที่ฟีเจอร์ที่ หนึ่ง ของ Enterprise Feature เลยนะครับ ก็คือ Call for Designer หรือบางทีอาจจะเรียกตัวย่อว่า ซี เอฟ ดี นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะจะใช้ได้กรณีที่ไม่ได้ใช้ตัว Cloud พี บี เอ็กซ์ ของทาง ที ซี เอ็กซ์ เองจะเป็นลักษณะที่เป็น Self Managed นะความหมายคือเราตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเองนะครับ เราจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานมันก็จะมีลักษณะที่เป็นเขียนโค้ดแล้วก็เป็นกราฟิกแบบหน้าจอแบบนี้นะฮะซึ่งการใช้งาน Call for Designer จะใช้ก็ต่อเมื่อเรามีความเราต้องการตั้งเมนูตอบรับ หรือว่าในเมนู ไอ วี อาร์ ที่มีความซับซ้อนนะฮะอาจจะเชื่อมโยงฐานข้อมูล วนหลายรอบวนย้อนไปย้อนมาเนี่ยซึ่งอาจจะไม่สามารถกำหนดค่าได้ผ่านตัว Digital Receptionist นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการกำหนด เบอร์ตอบรับ ระบบตอบรับชั้นซ้อนชั้นธรรมดา เราสามารถใช้ Digital Receptionist ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาถึง Call for Designer ตัวนี้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับฟีเจอร์ที่ สอง Hot Desking นะฮะตัวนี้จะใช้มีประโยชน์หน้ากรณีที่หลังหลายเชื่อผมเชื่อว่าในหลายออฟฟิศ หลังที่โควิดที่ผ่านมาอาจจะมีการลด sizing ของพื้นที่ออฟฟิศเพราะว่าอาจจะให้พนักงานบางส่วนทำงานจากที่บ้านนะครับ แต่แน่นอนว่า ก็อาจจะไม่สามารถทำงานจากที่บ้านทั้งหมดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องมีการเข้ามาสักสำนักงานด้วย เพื่อมาเคลียร์งานบางอย่างที่สำนักงานด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้พื้นที่ที่เรียกกันคือใช้พื้นที่ส่วนกลาง เราจะเรียกว่า co-working space นะครับแน่นอนว่า พนักงานจากเดิมที่เคยมีโต๊ะประจำของเขาเนี่ยเราสามารถ ใช้โต๊ะรวมกันนะผลัดกันนั่งนะฮะโดยมันบนโต๊ะผลัดที่นั่งก็จะอาจจะมีแล็ปแล็ปท็อปเข้าพามาส่วนตัวแต่อาจจะมีเครื่องโทรศัพท์ ไอ พี Phone ตั้งโต๊ะซึ่งเดิมอาจจะมีของใครของมันนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นเครื่องกลางนะผมใช้คำว่าเครื่องกลาง แต่เครื่องกลางนี้จะใช้ได้ยังไงว่าจะโทรหาใครนะครับดังนั้นไอ้เครื่องกลางเนี่ยเราจะเปิดฟังก์ชันเรื่อง Hot Desking เข้าไปเวลานาย A สมมติยกตัวอย่างนะนาย A วันจันทร์เข้าออฟฟิศนะนาย A จะมานั่งโต๊ะโต๊ะ co-working space ตอนเนี้ยเวลาเขานั่งบนโต๊ะเนี่ยเขาก็จะกดรหัสเพื่อล็อกอินแล้วก็ใส่ PIN เข้าไปนะเพื่อให้โทรศัพท์ตั้งโต๊ะที่ co-working space เนี่ยกลายเป็นเบอร์โทรของนาย A นะครับแน่นอนว่าพอนาย A เลิกใช้นะฮะนาย A กลับบ้าน วันจบวันจันทร์เขาก็กด log out ออกนาย B มานะฮะก็ใช้โต๊ะโต๊ะเดิมเครื่องโทรศัพท์เครื่องเครื่องเดิมนาย B ก็กดล็อกอินเข้าไปในโทรศัพท์ต่อว่าโอเคเครื่องโทรศัพท์ที่เป็น co-working space ส่วนกลางเนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องของนาย B นะตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากคือใช้งาน utilize ร่วมกัน นะครับ โอเค ถัดมานะครับเรื่องของ Schedule Restore นะครับ ตัวนั้นตัวนี้จะสอดคล้องกับตัวที่เรียกว่า Schedule Backup นะฮะ หลังจากที่เราตั้งเวลาในการ Backup แล้วนะครับ เราก็สามารถตั้ง Schedule Restore ได้ ตัวนี้มีเพื่อให้ทำเหมือนให้ตัวระบบ Standby หรือว่า Backup Server เราเนี่ยสามารถมีข้อมูลหรือว่า Configuration ที่อัปเดตเสมอนะครับ แต่ว่าควรจะตั้งหลังอย่างเช่นยกตัวอย่างเราตั้ง Backup ว่าตอนตีหนึ่งของทุกวันนะฮะนะพอ Backup เสร็จเราก็เผื่อเวลาจะเป็นตีสองก็ได้ก็ตั้ง Schedule Restore ต่อนะครับ ไปยังเครื่อง ทรี ซี เอ็กซ์ เครื่องสองที่เป็นเครื่อง Standby นะครับ โอเค ถัดมานะครับเรื่องของ Bridge นะฮะหรือว่า Connect Remote Office นะฮะ ในบางกรณีที่เรามีการตั้ง สาม ซี เอ็กซ์ Server เนี่ยมากกว่า หนึ่ง เครื่องนะมากกว่าหนึ่ง Server ดีกว่า แล้วเราต้องการให้สอง Server เนี่ยเชื่อมต่อเข้าหากันได้นะโดยการเป็นมองเป็นระบบเดียวกันนะฮะก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Bridge เนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถ ทรี ซี เอ็กซ์ สามารถ config ให้ สอง ตู้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันแล้วก็มองเป็นระบบเดียวกัน สามารถโทรหากันเหมือนเป็นตู้เดียวกันได้เลยนะก็จะเป็น Bridge Feature นะครับ โอเค ถัดมานะครับ Skill Based Routing ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์แรกที่ว่าจะต้องอยู่ในโหมด ต้องจะต้องใช้ license ของ สาม ซี เอ็กซ์ ที่เป็น Enterprise Edition เท่านั้นนะครับ ก็คือ Skill Based Routing นะครับ ซึ่ง Skill Based Routing เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งาน call center ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นอาจจะเป็นลักษณะเหมือน call center ที่ พนักงาน agent พูดได้หลายภาษา นะครับ หลายภาษาความหมายคือเขาพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น แต่ลูกมีลูกค้าญี่ปุ่นเข้ามานะครับ แน่นอนว่า agent คนที่พูดญี่ปุ่นได้เขาก็ควรจะรับภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย ในขณะที่ถ้าเขาว่างอยู่ลูกค้าภาษาไทยเข้ามาเยอะ เขาก็ควรที่จะรับภาษาไทยได้ กรณีแบบนี้เราจะใช้เรื่องของ ฟีเจอร์ Skill Based Routing นะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของ Inbuilt Failover นะครับ ก็ตอนนี้เป็นความสามารถของ Enterprise Edition เหมือนกัน นะครับ ก็ logic มันก็จะมีการทำงานก็จะเป็นลักษณะมีเซิร์ฟเวอร์สองตัวนะฮะ มีเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ หนึ่ง ที่เป็น Active กับ Passive ก่อนนะครับ ตัว สอง ตัวนี้จะมีการเชื่อมกันมันจะเรียกว่า Heartbeat เหมือนหัวใจเชื่อมต่อกัน เช็คกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวที่เป็น Active ตัวหลักเนี่ยมีปัญหา down ไปนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถ สวิตช์นะฮะสวิตช์ ไปใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ Standby หรือ Passive Server ได้โดยภายใน ห้า นาที นะครับ ตัวนี้ตาม ห้า นาทีนี้เป็นตัวที่ สาม ซี เอ็กซ์ ให้ข้อมูลว่าเรื่องของการอัปเดต เอฟ ดี คิว เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่เป็น Enterprise Feature เท่านั้นนะถึงจะทำได้นะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของ Start Stop Call Recording Right นะครับ ปกติเนี่ยตัวใน Pro Edition เราสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ แต่ว่าตัว Pro Edition เนี่ย ตัว Agent หรือผู้ใช้งานสามารถ control เรื่องของการบันทึกเสียงหรือหยุดบันทึกเสียงได้ หมายความว่าถ้าเขาใช้งานแอปพลิเคชันนะเน้นว่าเป็นแอปพลิเคชันนะไม่ว่าจะอยู่ในในรูปแบบ mobile app หรือว่าตัว Desktop App หรือ Web Client นะฮะตอนที่เขาใช้งานสมมติแอดมินตั้งว่าบันทึกเสียงไว้แล้ว นะครับ แต่ว่า ถ้าใน Pro Edition ตัว Agent หรือ User เองสามารถ สั่งกดปิดบันทึกเสียงได้ด้วยตัวเขาเอง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Enterprise Edition เนี่ยเราตัวแอดมินสามารถ control ได้ คือเขาไม่มีสามารถไม่สามารถปิดปิดสิทธิ์เรื่องของการ control บันทึกเสียงได้ในฟังก์ชันที่เป็น Enterprise นะฮะ ดังนั้นถ้าองค์กรไหนมีความซีเรียสที่ว่าบันทึกเสียงต้องต้องต้องเก็บทั้งหมดทุกกรณีเท่านั้น อย่างเงี้ยก็ควรแนะนำว่าไปที่ Enterprise Edition นะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของ Custom ไอ พี Phone Logo นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเรื่องของ Branding นะฮะ เรื่องของการภาพลักษณ์องค์กรนะฮะ ไอ พี Phone อาจจะต้องเป็นดูว่า ไอ พี Phone นี่อาจจะเป็นจอสีจอขาวดำนะฮะ เราอาจจะต้องเตรียมโลโก้ก่อน แล้วก็เวลาตอนติดตั้งเนี่ยมีเขาเรียกการทำ provisioning นะฮะ มันสามารถตัว ทรี ซี เอ็กซ์ สามารถ deploy นะฮะ ตัวโลโก้เนี่ยไปอยู่ที่ ไอ พี Phone ดังนั้นเครื่องโทรศัพท์ตั้งโต๊ะสมมติอย่างตัวอย่างนี้เป็นยี่ห้อ Yealink นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ สาม ซี เอ็กซ์ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น โลโก้ของบริษัทของลูกค้าได้หรือของผู้ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Big C Central ยกตัวอย่างนะตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Big C แทน นะฮะ เป็นเรื่องช่วยของเรื่อง branding นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้ได้ในเฉพาะ Enterprise Edition เหมือนกัน นะครับ ถัดมานะฮะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะ Standby License ตัวนี้มันจะสอดคล้องกับเรื่อง Restore Backup ไอ้ Restore เอ่อ Schedule Restore ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ แล้วรวมถึงตัว เอ่อ Inbuilt Failover ด้วยนะฮะ เพราะอย่าง Inbuilt Failover เนี่ย มันจะต้อง เหมือน shift ไป เรียกว่าเปลี่ยนไปทำงานเครื่องที่สอง นะฮะ ไอ้ Schedule Back Restore ก็เหมือนกัน จะต้อง Restore ไปใส่ config เนี่ยไปใส่เครื่องที่สองนะ แต่เครื่องที่สองแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็น สาม ซี เอ็กซ์ เหมือนกันถึงจะ Restore ได้ ทีนี้ใน Enterprise Edition เวลาเรามีการสั่งซื้อเนี่ย เราจะได้ Standby License มาอีกอันหนึ่ง หมายถึงหมายความว่าเราจะได้ License มาสอง คีย์ จากเดิมถ้าเป็น Pro เนี่ยเราจะได้ License คีย์เดียว แต่ว่าถ้าเป็น Enterprise เนี่ยเราจะได้ License อันที่สองมา ซึ่ง License ที่สองเนี่ยใช้สำหรับ Standby Server หรือว่า Passive Server หรือว่าเครื่อง Backup นั่นเอง นะครับ ตัวนี้ใช้ ซึ่งจะมีเฉพาะในตัวที่เป็น Enterprise License โอเค ครบแล้วนะครับใน Full Feature List ของ สาม ซี เอ็กซ์ Enterprise นะฮะ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ